รีบไปเลยเพื่อน
ปีกอีเอมันบังอะเพื่อน
<laughs> เร็วๆเวลามีจำนวนจำกัด
ขอร้องเหอะ อย่าเอาอะไรมาบังกูกันได้เปล่า
เฮ้ยเร็วๆเลยเพื่อนแล้ว
Costume พวกมึงนี่มัน
สีน้ำเงินเหยียบได้ปะไม่ได้
เว้ยมองไม่เห็นเลยตรงนั้นน่ะมันมีเลเซอร์ก็ไม่บอกไอ้เหี้ย
เห็นไหม กูบอกแล้ว แล้วคือบังกูกันหมดเลย
ไป อีต่อไปเร็วๆปีกมึงอ่ะ
<chuckles>
เออตัวแตกไปซะ
เฮ้ย
กลางทางกลางทาง
เหยียบไปอยู่ฝั่งนู้น
กลางทางกลางทางกลางทาง
เฮ้ยพวกมึงอย่าบังกูกันสิ
อุ้ย มึงแล้วมันเริ่มใหม่แล้วอ่ะ
เหี้ย
<laughs>
เหี้ย
มึงตอนนี้มันเริ่มใหม่นะเว้ยกูเตือนไว้ก่อนถึงอุ้ย
เอ๊ะ อะจ๊ะ
อุ้ยใครชนกูร่วง
<laughs>
ไอติมใครเนี่ย เลยไปได้ยัง เลยไปได้ยัง
มาแล้ว ๆ
พ่อมึง
เฮ้ยทำไมร่วงอ่ะ
เฮ้ยเตยไปถึงไหนอะ
ยังไม่โดนเลยดิ
มึงห้ามโดนไอ้นี่นะตุ่มสีน้ำเงินเอ้ากูไปถึงรูสุดท้ายแล้ว
เออกูยังไม่โดนเลย
โหที่โหลเปรตกันอยู่อย่างเงี้ยแหละเดอะแก๊งอีต่อเร็วๆอีต่อเร็วๆโอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ๊ย อืม
อุ้ย
ต่อ
อา
กุมเข้ามาเลย ไปเลยนะมึง
โอ้โฮ Costume พวกมึงอะ
ว่าไปกัน
ไอติมใครอะ
ไอ้หน้า เหี้ยเอ๊ย
ไอติมใคร
ขอร้อง ขอร้อง กูว่าเขาน่าจะแบบจำกัดชุดอะ ให้เป็นชุดเดียวกันให้หมด
มึงลูกช่องมึงเริ่มมาละ
เขาตามเตยมาไงอุ้ย
เฮ้ย
ไอ้ลูกนั้นน่ะกูไปไม่ได้อ่ะ
ลู
<chuckles> อีต่อไอ้หน้าเหี้ย ปีกมึงไอ้ควยเอ๊ย
ทำไม ไอต่อทำอะไร
ปีกมันมา
เกี่ยวอะไรกับปีกกูมึงก็โดดข้ามปีกกูไปได้ดิ
มันบัง
มึงก็เป็นมุมบนดิ
โอ้ยกูเลย
กูมองไม่
มึงกูได้ที่โหลเลยอ่ะมึงดูชื่อดิ
ไปดิเงี้ย <laughs>
เราเลิกโหลได้ป่ะมึงแล้วเวลาเหลือตั้งเยอะอ่ะโอ้โหเชี่ยเอ้ยแม่ง เตยไปแล้วเหรอไม่เห็นเตยเลยอ่ะจริงอ่ะมึงข้ามไม่ลูกกลมไปได้แล้วเหรอ
อืม ข้ามได้เหี้ยอะไรล่ะ
มันร่วงไปใหม่เมื่อกี้เนี่ย
กูเริ่มใหม่อยู่กับมึงนี่ไง
ใครเอาเต่ามาเนี่ย
ว่าเราต้อง ไหน <laughs> ว่ากูต้องไปเอาอะไรมาบ้างทำไมอ่ะ
ไม่เล่นแล้ว
ร้อน
แม่ง
ร้อน
วนหนังก็มากด่าน เนี่ย จบไวหรือเปล่า
เตยเขาไม่
เฮ้ยมันต้องไปทางขวากูรู้แล้วโอเค
เตย เตยเขาไม่ขึ้นแล้วอะ
จริงอ่ะทำไมทำงั้นอ่ะ
เออแค่ยืนเฉยแล้วอะ
พอแล้ว
ขึ้นละ ไปกับคุณอ้อเลยอ้าวมึงร่วงไปทำไมล่ะ
อี แม่งเอ๊ย นาย
กูอัดคลิปไว้นะระวังคำพูดด้วยกูจะเอาไปลงให้หมดเลยพวกมึง
อุ๊ย <chuckles>
เฮ้ยมึงกูไม่ร่วงว่ะติดปีก <laughs>
<laughs> ปลามวยครมา
โอ้โห
นาย
เนี่ยเลยอ่ะ
ไม่ได้นะคุณอ้อไปแล้วนะมึง
โอ้โฮ
เออ
ร่วงมา
คุณอ้อไปแล้วเหรอ
หาสวรรค์ วิ วิมวยอะไรอะ กูว่ามันต้องได้เว้ย
ไม่เล่นอ่ะ
เอ้ยแล้วกูอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอก เชื่อกูดิ
กูว่าทางนี้มันไม่ใช่ทางของเราเว้ยเมื่อกี้มันก็ง่ายๆนะเว้ยมึงเราจะอยู่จุดเริ่มต้นตลอดไปเหรอ
ใช่
คุณอ้อไปแล้วว่าเตยเอ้า
ฮึดช่ะ เฮ้ย กูมาได้แล้ว
อุ้ย
กูมาได้แล้ว
เฮ้ยมึงจริงเหรอมึงเลยลูกลูกกระป๋องสีน้ำเงินไปแล้วเหรอ
เออ เออ กูมาไต่นี่แล้วเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
สลิง
เฮ้ยเอาวะเอาวะเตยเอาที่หนึ่งมาให้ได้
โอ้โห
ฮัดช่าฮัดช่า
เมื่อกี้โดดไปเลยอะได้
ฮัดช่า กูจะเป็นความภาคภูมิใจของด้อม
เออของพวกเรา
เฮ้ย
เอา
กูติดด่านนี้แล้วล่ะ
เออจ้ะ เฮ้ยจ้ะ
ทำไมคุณอ้อโหดจังวะ
เฮ้ย คุณอ้อ อยู่ดี ๆ ก็เล่นได้เหรอเราอะ
ยังโหดเอาเรื่องว่ะคนคนนี้
แล้วมันไปไงต่อเนี่ย
ดูคุณเชนดิความภาคภูมิใจของด้อมเราเตยพิมพ์ให้หน่อยดิ
ฮะ
คุณเชนความภาคภูมิใจของด้อม
กูไม่ว่าง
มึงว่างมึงอยู่ไกล
ไอ้เหี้ย กูก็ต้องเล่นไหม
ได้โปรดเถอะเตย
อุ๊ย ไม่ต้องยุ่งกับกู
นะเตยมึงคือความภาคภูมิใจของด้อมเรานะเว้ย
อีเอก มึงพิมพ์ดิ
ไม่
ไอ้เหี้ยอย่านะอย่าเครียดนะนี่กูต้องไปทางไหนเนี่ยทางไอ้นี่หรือทางไอ้นู่น
<chuckles> อีกสองนาที
มึงผ่านไปแล้วเหรอเนี่ย
สองนาที เหี้ย สองนาที ขอร้อง ขอร้องล่ะ
กูจะมาได้แค่นี้แล้วนะ ยากเกิน
อุ๊ย
เตยเราด้วยดิ
โอเค โอ้โอ้
เตยเตย เอ๊ะถ้าติดก็คือ
เฮ้ยมันไปไม่ได้เหรอ ตรงนี้ไปไม่ได้เหรอ? เนี่ยมันไปไม่ได้มึง อ้าว ไปได้ ไอ้เหี้ย ไปไงวะ ได้แล้ว
อีต่อว่างปะ
ไม่ว่าง
<chuckles> โอเค โอเค
ไอ้เหี้ยไม่หล่นเลยว่าแต่ขำไม่ไหวเลยโอ้ยหล่นเลยไอเอาปลาหมึกมาเตยเร็ว
เออ อืม
กูว่ากูต้องซื้อสัตว์มาเดินแล้วไอ้เหี้ย
อืม อุ๊ย
ทำไม
โอ้แค่ไม่มีก็เดือดร้อนชาวบ้านเขาจะตายห่าอยู่แล้วนะ อืม
กูจะปีกออกเหรอ
อุ๊ย มันเด้ง ๆ ดึ๋ง ๆ อะ โอ้โฮ เริ่มใหม่เลยเหรอ
มานี่ดิ
แย่เม็ด
มาเลย
งั้นรอข้างล่างแล้วกัน
พิมพ์บอกคุณเชนให้หน่อยดิไปนายไปก่อนได้ไหม
คุณเชน
คือความภาคภูมิใจของด้อม
คือความภาค
โอ้โห
ใจ
สุดท้าย
ของต้อม
ไปเตยไป
อืม แม่งเอ๊ย เกมก็ต้องเล่น พิมพ์ก็ต้องพิมพ์ เฮ้ย เธอ ปลาหมึกเธออะ มันดูดเสา ว้า
กูเหลืออันสุดท้ายแล้วว่ากำแพงอันสุดท้ายมึงเหมือนกันปะที่ไปแล้วมึงไอเนี่ย
อืมอืมจะจะไอ้เหี้ยมันขึ้นตรงนี้ไม่ได้เนี่ย
อุ้ย spacebar ไม่ติดหรืออะไรเนี่ย คุณอ้อเนี่ยเขาก็ใช่ย่อยเด้อสิบเอ็ดวิอะเตยเราอยู่ด้วยกันเนี่ยแหละไอ้เหี้ย
ทำจริงเหอะทำจริงเหอะอืออือ
หมดแล้ว
อยู่ด่านแปด
เฮ้ย
โอ้ยไปเริ่มใหม่